สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกตอนหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปชุด Apollo 1-17 พิชิตดวงจันทร์นะครับใน EP นี้ก็เดินทางมาเรียกว่าเกินครึ่งทางแล้วนะครับเพราะว่า ในตอนนี้เราจะมาคุยกันถึงภารกิจของ Apollo 9 นะครับซึ่งถือว่าเกินครึ่งทางแล้วนะ จากทั้งหมดมี17ลำนะครับงั้น Apollo 9 ก็ถือว่ามาเกินครึ่งแล้วนะครับ ภารกิจหลักของ Apollo 9 จะมีอยู่หลักๆ2อย่างด้วยกันก็คือ1ก็คือการทดสอบเต็มระบบนะครับของทุกระบบในยาน Lunar Module หรือยานลงดวงจันทร์นะครับ แล้วภารกิจที่2ก็คือ การซ้อมเสมือนจริงการนัดพบกันในวงโคจรระหว่างยานทั้ง2ลำนะครับก็คือยานส่วนของ Command Module กับยาน Lunar Module ที่ต้องนัดเจอกันนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ หลังจากที่ยานดวงจันทร์เนี่ยนำนักบินอวกาศ2คนเนี่ย ลงดวงจันทร์แล้วแล้วก็ขากลับขึ้นมานะครับขากลับขึ้นมาเนี่ย ต้องบังคับยานทั้งสองลำเนี่ยมานัดพบกันในวงโคจรรอบดวงจันทร์นะครับเพื่อจะพากลับโลกนะครับ เราพานักบินไป3คนนะครับ2คนลงดวงจันทร์อีก1คนเนี่ยจะอยู่รอในยาน Command Module เพื่อ รอรับกลับนะครับอยู่คนเดียวนะครับเหงาๆนะ นี่คือภารกิจของ Apollo 9 ที่ต้องทำให้เสร็จทำให้สำเร็จก่อนนะครับไม่งั้นก็จะส่งผลต่อความปลอดภัยนะครับถ้าหากว่าในการ ไปทำงานจริงๆเนี่ยแล้วกลับขึ้นมาจากดวงจันทร์แล้วไม่เจอกันนะครับมีคนผิดนัดเนี่ยนะครับไม่เจอกันเนี่ยนะครับ นักบินอวกาศ2คนที่อยู่ในยานดวงจันทร์เนี่ยก็จะไม่ได้กลับโลกนะก็จะต้องวนรอบดวงจันทร์ตลอดไปแล้วก็จนกว่า อากาศหายใจจะหมดนะครับก็จะตายนะครับอันนี้ดังนั้นอพอลโล9เนี่ยมีความสำคัญในการทำภารกิจฝึกซ้อมในการนี้อย่างมากนะ มีผลต่อความปลอดภัยนะครับ ทั้งหมดนี้ของอพอลโล9นี้จะทำอยู่ใน วงโคจรรอบโลกนะครับไม่ได้ไปไหน NASA จะ ชอบทำทีละขั้นนะครับทำอย่างใจเย็นเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับดังนั้นอพอลโล9ยังไม่ไปไหนอยู่ในวงโคจรรอบโลกทั้งหมดนะครับแต่ว่า ขุมกำลังที่ต้องใช้เนี่ยก็ยังใช้ Saturn 5 อยู่เพราะว่า รอบนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เดินทางไปไกลเนี่ยแต่ว่ามีการบรรทุกเต็มนะครับบรรทุกเต็มระบบนะ เพราะว่าต้องพายานดวงจันทร์ ที่มีเชื้อเพลิงเต็มขึ้นไปด้วยนะครับงั้นนี่คือการบรรทุกเต็มจึงต้องใช้ Saturn 5 นะครับ นักบินอวกาศ3ท่านที่อยู่ใน Apollo 9 นะครับก็ประกอบไปด้วยสกอตนะครับแม็กดิวิดนะแล้วก็ชไวการ์ดนะครับ ในบรรดาทั้ง3คนนี้เนี่ยมีชไวการ์ดคนเดียวที่ เพิ่งจะขึ้นอวกาศเป็นครั้งแรกกับ Apollo 9 ส่วนอีก2ท่านนะสกอตกับแม็กดิวิดเนี่ย มีประสบการณ์โชกโชนมาแล้วในโครงการเจมินีหลายลำนะครับ นะครับอันนี้ก็ขอข้ามมาในวันที่ ยิงจรวดขึ้นเลยนะครับที่ ข้ามมาในส่วนของ Saturn 5เนี่ยแยกตัวถึงท่อนที่3นะท่อนที่3แยกตัวมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็หน้าที่ของนักบินอวกาศก็คือบังคับ ยานส่วนของ Command Module เนี่ยให้แยกตัวออกมาจากท่อนที่3 Saturn 5แล้วก็ หมุนตัวกลับมาครับหันหน้ากลับมานะหันตรงส่วนแหลมๆเนี่ยกลับมา แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนขยับเข้ามาใกล้ๆอย่างช้าๆอย่างนิ่มนวลนะครับ เพื่อ มาเชื่อมต่อยานดวงจันทร์แล้วก็ดึงออกจากท่อนที่3 Saturn 5นะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นอะไรที่แบบเบสิกเหมือนง่ายๆนะแต่ว่าความจริงแล้วอย่าลืมว่า ทั้งสองลำเนี่ย เคลื่อนที่รอบโลกเนี่ยด้วยวงโคจรรอบโลกเนี่ยด้วยความเร็ว หลายกิโลเมตรต่อวินาทีนะดังนั้น ถ้ามีการ ขยับผิดพลาดหรือมือลั่นซะหน่อยเนี่ย มันก็เสี่ยงต่อความเสียหายได้ยานอาจจะกระแทกกันแล้วก็เสียหายได้ทั้งสองลำภารกิจล้มเหลวได้นะครับดังนั้นการเชื่อมต่อเนี่ยต้องอาศัยความชำนาญนักบินอย่างมากนะครับต้องผ่าน ชั่วโมงใน ห้องจำลองเนี่ยหลายร้อยชั่วโมงนะถึงจะทำได้นะครับ แล้ว ต้องมีสมาธิสูงต้องใจเย็นนะครับต้องมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีด้วยนะดังนั้นนักบินคนที่บังคับยาน ไปเชื่อมต่อกันเนี่ยค่อยๆขยับไปทีนิดทีนิดเนี่ยนะ ขยับไปข้างหน้าบ้างถอยบ้างอะไรแบบนี้นะครับก็ ต้องเป็นคนที่มีสมาธิสูงมากมือเบานะครับอย่าไปยุ่งกับมันนะครับช่วงที่มันจับคันบังคับเชื่อมยานอยู่เนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปแซวมันอย่าไปคุยกับมันปล่อยให้มันทำงานไปนะครับ แล้วก็ ยานก็ทั้งสองลำก็เชื่อมต่อกันนะครับทั้งหมดนี้ยังอยู่ในหัวของท่อนที่3 Saturn 5อยู่นะ เชื่อมต่อกันนะครับ แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือการ นะครับปิดสลักที่อยู่ในอุโมงค์นะครับมีทั้งหมด12ตัวเนี่ยแต่ว่าการเชื่อมต่อด้วยระบบออโต้เนี่ยมันปิดได้ไม่ครบทั้ง12ตัวนะครับจะมีบางส่วนที่ นักบินอวกาศเนี่ยต้องไปปิดสลักด้วยมือให้ครบนะครับ พอทุกอย่าง มั่นคงดีแล้วนะครับตรวจสอบแล้วมั่นคงดีแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่ ดึงยานนะครับดึงยานดวงจันทร์หรือ Lunar Module เนี่ยออกมาจาก ท่อนที่3 Saturn 5นะครับก็แยกตัวออกมาแล้วก็ ทางภาคพื้นดินก็บังคับ Saturn 5ท่อนที่3ของ Saturn 5เนี่ยให้ออกไปไหนก็ไปนะครับก็คือไป เข้าสู่วงโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแค่2ลำแล้วคือยานดวงจันทร์กับยานส่วนของ Command Module นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ การ เปิดการทำงานของยานดวงจันทร์นะครับ ก็คือต้อง ให้นักบิน ไปเอาปลั๊กไฟนะครับจากยานดวงจันทร์เนี่ย มาเสียบกับยานส่วนของ command module เพื่อถ่ายโอนกำลังไฟฟ้าไปนะครับ รวมถึง สายสัญญาณข้อมูลต่างๆเนี่ย ข้อมูลนำร่องระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ก็มีการถ่ายโอนไปนะครับ จึงจะสามารถเปิดระบบ ของยาน Lunar Module ได้อย่างเต็มที่นะ ช่วง 2-3 วันแรกของภารกิจ Apollo 9เนี่ยจะเป็นการทดสอบระบบต่างๆพื้นฐานย่อยๆของ ยานดวงจันทร์ก่อน ตั้งแต่ปุ่มทุกปุ่มนะครับคอมพิวเตอร์เครื่องยนต์จรวดนะครับจนถึง แม้แต่การทดสอบการกางขาออกเนี่ยก็ทำด้วยนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างทำงานได้ปกตินะครับนี่คือ 2-3 วันแรกนะครับก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ทีนี้มาถึงประมาณวันที่4ที่5เนี่ยมันเป็นวันที่ อาจจะเรียกว่าเป็นวันที่ทุกคนรอคอยก็ได้เป็นวัน ทดสอบสิ่งที่ยากมากก็คือ การนัดพบกันในวงโคจรนะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือว่าถ้าหากทำไม่สำเร็จเนี่ย ถ้าในการไปถึงดวงจันทร์จริงๆแล้วทำไม่สำเร็จเนี่ย มันก็เสี่ยงต่อความปลอดภัยนักบินอวกาศ2คนที่อยู่ในยานดวงจันทร์จะไม่ได้กลับโลกนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องตั้งใจทำอย่างยิ่งนะ ครับเมื่อนักบินอวกาศ2คนนะครับเข้าไปในยานดวงจันทร์แล้วนะครับก็ทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยก็ แยกตัวนะครับทั้งสองลำก็แยกตัวนะครับออกจากกันนะครับ ยานดวงจันทร์ก็ถอยห่างไปเรื่อยๆพร้อมกับ ลดระดับวงโคจรให้อยู่ต่ำกว่ายาน command module ด้วยเพื่อความสมจริงนั่นเองเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อเวลา ตอนนัดพบกันเนี่ยจะได้ทำเหมือนพุ่งขึ้นมาจากดวงจันทร์นั่นเองเอาแบบเน้นสมจริงนิดนึงเนี่ยเลยต้องลงไปต่ำๆหน่อยนะครับ แล้วก็จนยานทั้งสองลำเนี่ยก็ลับตามองไม่เห็นกันแล้วนะครับคือไม่เห็นด้วยสายตาแล้วนะครับปกติเราถอยไปเนี่ยเรายังเห็นกันอยู่แบบค่อยๆห่างไปเรื่อยๆทางหน้าต่างเนี่ย จนหายไปแล้ว ทั้งสองลำไม่เห็นกันแล้วนะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่ หลังจากที่โคจรรอบโลกอยู่สักระยะหนึ่งนะครับก็ถึงเวลาที่ต้องมานัดพบกันในวงโคจรนะครับ ทีนี้แหละคือช่วงเวลาสำคัญที่ต้องทุกอย่างต้องลงตัวต้องถูกต้องนะครับทุกตัวเลขนะครับทั้งความเร็วความสูงระยะต่างๆแล้วก็เรดาร์ด้วยนะเรดาร์คือเขาไม่ได้ตามหากันด้วยสายตาหรอกนะครับเขามี ระบบเรดาร์ในการตรวจจับกันได้บ้างอยู่คืออาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเชื่อมต่อกันแบบ auto เลยสุดท้ายแล้วก็ต้องบังคับด้วยมือในระยะสุดท้ายเหมือนกันนะครับ แล้ววันที่รอคอยก็มาถึงนะครับซ้อมเสมือนจริงการ นัดพบในวงโคจรนะครับ ยาน ดวงจันทร์นะครับก็พุ่งตัวขึ้นมานะครับเข้าใจว่าตอนนั้นถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยลงไปต่ำกว่าวงโคจรของยาน Command Module เนี่ยประมาณ10กว่าไมล์นะครับลงไป10กว่าไมล์นะครับแล้วก็ ถึงเวลาก็พุ่งตัวขึ้นมานะครับทำท่าเหมือนกับ พุ่งขึ้นจากดวงจันทร์จริงๆนะครับ แต่อันนี้เนี่ยคือ ก่อนจะพุ่งตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับยานดวงจันทร์เนี่ยได้สลัดส่วนล่างส่วนที่มีขาตั้งนะครับทิ้งไปแล้วนะทิ้งไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่ใช้แล้วนะครับตอนที่ขึ้นจากดวงจันทร์จริงๆเนี่ยก็ขึ้นมาแค่ส่วนบนนะส่วนล่างก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละนะ ขึ้นมานะครับขึ้นมาใน ระดับเดียวกับวงโคจรเส้นเดียวกับยาน Command Module ก็ต้องขึ้นมาแบบระมัดระวังนะครับเพราะว่า ต้องไม่ให้ชนกัน นะครับต้องไม่ให้ชนกันด้วยนะ จนแล้วจนเล่านะครับทั้งสองลำก็กลับเข้ามาอยู่ในระยะสายตากันอีกครั้งนึงจนได้นะครับ คือทั้งสองลำเนี่ยนักบินอวกาศทั้งสองลำเนี่ยมองออกไปในตรงหน้าต่างเนี่ย เห็นอีกลำหนึ่งละอยู่ไกลๆนู้นเป็นหลายร้อยเมตรแต่ก็เห็นนะครับเพราะว่าในอวกาศเนี่ยมันไม่มีอะไรบังนะมันทุกอย่างมันใสนะครับเห็นกันแล้วนะครับก็ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของ ระบบนำร่องเรดาร์นะครับ ที่จะนำทั้งสองลำเนี่ยเข้ามาใกล้กันสุดท้ายพอในระยะ ช่วงสักประมาณสัก100 เมตรสุดท้ายน่าจะเป็นการบังคับมือแล้วนะครับบังคับแบบแมนนวลนะฮะ ก็ทั้งสองลำนะครับก็ ค่อยๆเข้าหากันครับโดยยานดวงจันทร์เนี่ยจะ อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วยาน Command Module เนี่ยอยู่ด้านหลังนะจะค่อยๆไล่ตามไปและแล้วยานทั้งสองลำก็กลับมาเชื่อมต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งอย่างสมบูรณ์นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าภารกิจของ Apollo 9 ยังไม่จบนะครับถึงแม้ว่าจะนัดพบในวงโคจรสำเร็จแล้วเนี่ยแต่ยังมีภารกิจอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะก็คือ เขาจะให้นักบินอวกาศ เดินไปอีกลำหนึ่งนะไปอีกลำหนึ่งโดยที่ไม่ใช้อุโมงค์ไม่ใช้ทางปกตินะครับ ก็คือต้องใส่ชุดอวกาศ แล้วก็เปิดประตูยานออกมาครับออกไปนอกยานนะ ออกไปนอกยานนะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆไต่ค่อยๆปีน ไปเข้ายานอีกลำหนึ่งไปเปิดประตูอีกลำหนึ่งแล้วเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นการซ้อมเรียกว่าเผื่อมีเหตุฉุกเฉินนะเผื่อมีอะไรก็ตามที่มา ขวางทางอุโมงค์ที่เชื่อมต่อทั้งสองลำอยู่นะครับไม่สามารถไปได้เนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้วิธีแบบนี้คือออกมานอกยานแล้วค่อยๆไต่ค่อยๆปีนไปค่อยๆจับไป แล้วก็ไปเปิดประตูเข้าไปอีกลำหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการซ้อมจริงเผื่อต้องใช้นะเผื่อไปเกิดเหตุฉุกเฉินนี่ต้องใช้จริงๆนะครับที่มันมีอะไรขวางอยู่ก็ต้องเนี่ยออกมานอกยานแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย การทดสอบนี้นะครับมีวัตถุประสงค์หลักนี่ก็คือการทดสอบ ชุดอวกาศที่จะใช้จริงในตอนที่นักบินอวกาศเนี่ยเดินบนดวงจันทร์นะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ Apollo 9 เป็นครั้งแรกที่ได้ทดสอบชุดอวกาศที่ นักบินอวกาศเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเลยคือ ใส่ชุดนี้แล้วจบเลยคือไม่ต้องพึ่งพาระบบหรืออากาศจากยานอวกาศเลยไม่ต้องมาต่อสายเพิ่มเติมจากยานอวกาศนะครับสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเลยในชุดเลยเบ็ดเสร็จเลย นี่เป็นการทดสอบด้วยเพราะว่าชุดนี้มีความสำคัญครับเพราะว่า จะใช้เดินบนดวงจันทร์ด้วยนะใช้ระบบเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของโครงการอพอลโลนะครับในอพอลโล9นะครับ สำหรับในอพอลโลลำต่อไปอพอลโล10นะครับก็ขอ spoil ไปนิดนึงแล้วกันว่าอพอลโล10เนี่ย มีความน่าเสียดายอยู่นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ